อันนี้คงไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่ผมบอกว่าผมเนี่ยปกติต้องเป็นสีขาวนะครับแต่ที่มันดำเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เรามาดูกันนะฮะเล็บของเราเนี่ยเราไม่มีใครมีเล็บสีดำใช่ไหมฮะถ้าเราไม่ไปทาเล็บ แล้วเนื้อเล็บเนี่ยมันสีขาวนะครับถ้าเราตัดเล็บออกมาเราเอาสีเล็บเนี่ยเรามาเทียบดูมันก็จะเหมือนผมขาว แล้วถ้าเราดูริมฝีปากของคนเราเนี่ยความจริงถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องการมีไฝมีอะไรเนี่ยผิวของริมฝีปากก็ไม่มีสีนะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยพื้นฐานแล้วของผมของเราเนี่ยมันไม่มีสีหรอกแต่ที่มันมีสีเพราะมันมีเซลล์เม็ดสีเนี่ยมา คล้ายๆมาย้อมมาทำงานร่วมก่อนที่มันจะโผล่จากหนังศีรษะมามันก็เลยมีสีดำเพราะฉะนั้นให้เข้าใจหลักการก่อนว่าการที่มันสีขาวไม่ใช่ว่ามันสีดำมันหายไปแต่ปรากฏว่ามันเป็นสีขาวที่ไม่ได้ถูกย้อมครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาถามว่าแล้วเซลล์เม็ดสีมันหยุดทำงานเพราะอะไรเนี่ยตรงนี้จริงๆแล้วเราต้องเข้าใจ3ระบบนะครับ มีอยู่3ระบบที่จะต้องทำงานเป็น สมดุลกันเพื่อที่จะทำให้การย้อมสีด้วยธรรมชาติของเซลล์เม็ดสีเนี่ยทำให้เซลล์เม็ดสีเนี่ยส่งเม็ดสีไปที่เส้นผมเนี่ย3ระบบนั้นก็มีระบบฮอร์โมนระบบประสาทอัตโนมัติแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ3ระบบนี้ต้องทำงานร่วมกันก็จะทำให้เซลล์เม็ดสีเนี่ยย้อมทำให้โดยธรรมชาติเส้นผมออกมาเป็นสีดำในคนเอเชียครับ สำคัญที่สุดความเครียดเนี่ยทุกคนพอจะเข้าใจได้ว่าความเครียดเนี่ยทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยเสียหมดเพราะความเครียดเนี่ยทำให้เรานอนไม่หลับนะครับบางคนก็ รับประทานอาหารไม่ได้ ถ่ายไม่ได้อันนี้เราจะเห็นว่าระบบประสาทอัตโนมัติมันพัง เพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ย มันก็ยืนยันแล้วว่ามันทำลายระบบประสาทอัตโนมัติของการทำงานของมัน 2ถ้าใครเป็นสุภาพสตรีจะรู้เลยว่าความเครียดถ้าสะสมเรื้อรังนานๆเนี่ยเราจะทำให้ประจำเดือนผิดปกติหรือบางคนมีลูกยากใช่ไหมฮะอย่างเช่นเห็นว่าคู่สมรสใหม่ๆเนี่ยบางทีผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาเพราะเครียดมากทำงานเยอะ ก็ไม่ตกไข่อันนั้นเป็นข้อยืนยันว่าความเครียดมีผลต่อฮอร์โมนใช่ไหมฮะ อีกอันนึงก็คือว่าเราจะเห็นว่าความเครียดมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันอย่างเช่นคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยเราจะเห็นว่าระบบภูมิคุ้มกันเขาเสียหมดนะครับเพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยกับปัญหาไทรอยด์ปัญหา SLE อะไรต่างๆเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่าความเครียดเนี่ยมันเป็นต้นเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติที่ผิดพลาด ระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดพลาดแล้วก็ระบบฮอร์โมนที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะฮะว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นความเครียดก็จะมีผลต่อการทำงานของเซลล์เม็ดสี ก็จะทำให้เกิดอาการผมหงอกได้ครับ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าเราได้จั่วหัวไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนั้นนะครับ ว่าช่วงนี้เราจะมีคนติดโควิดเยอะ มีคนที่ถูกผลกระทบจากโควิดทั่วโลก แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องโควิดวัคซีนอะไรต่างๆ ที่เราต้องทำคำถามกัน นั่นก็มีรายงานนะครับว่าในช่วงที่เรามีโควิดวุ่นวายเนี่ย มันมีรายงานว่าคนไข้เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาผมร่วงเป็นหย่อม แล้วก็เกิดปัญหาผมหงอก ได้ เร็วขึ้นโดยอาจจะมากกว่าในภาวะก่อนนั้นนะครับ ก็จะมีรายงานซึ่งทีมงานคงจะเอาขึ้นมาให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นรายงานเมื่อปีที่แล้วนะครับจากบราซิลนะฮะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยคงไม่น่าแปลกใจว่าจะมีวัยรุ่นที่มีผมหงอกก่อนวัยเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเด็กๆมีผลกระทบต่อการที่ต้องเรียนออนไลน์บ้าง มาเป็นเวลาเป็นปีกว่าแล้วจะเป็น2ปีแล้วนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตกงานอะไรต่างๆยุคนี้ให้ผมคาดเดาก็คือจะมีปัญหาเรื่องผมหงอกก่อนวัย เกิดขึ้นเพราะผลโควิดมากครับ ถ้าอยากจะให้โปรแกรมนี้นะครับดำเนินต่อไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ให้ช่วยให้กำลังใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ